ยังไงคะคิดถึงกันไหมย4 4ชั่วโมงที่เราจะเจอกันนะคะที่หน้าเพจนะคะถ้าวันไหนครูไม่ได้ติดธุระนะคะก็จะมาไลฟ์เจอพวกเราทุกคนสวัสดีครูดวงใจนะคะสวัสดีครูแนนสวัสดีคุณนภพัฒนครูน้ำฝนนะคะคุณนกเศรษฐีแสนสวยนะค,ะคุณดพัชนกนะคะุณนกกูลนะคุณนกทุนะะนกนกเลยนะคะคุณพลพินญ,ญา ครูนินครูเป้าโคจินคุณแจ็คก,กี้คุณอภิรดีนะคะคุณโซเทียคุณ,คณนิออนนะคะสบายดีสอปอลาวนะคะคุณคำล่านะคะครูคำล่า โคตรินยาริญยาพัฒน์บอสคุยาภาคุณน้อยหนาโคตรสิมาดามป๊อปเนี่ยฮะคุณนารีรัตน์คุณวราออเลดี้ดีหน้าครูตู่สอลาวนะคะคุณครูต้อมคุณเกษินีอาจารย์บัวคาคุณชมชนค่ะคุณสาริสาอุลตาแตงค่ะคุณมิ้นคุณมุกดาคุณมงกดสวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วมาเร็วจังเลยคุณออราสวัสดีค่ะคุณพัชสีตาสวัสดีค่ะสวัสดีบอสคุณนับตังค่ะสวัสดีคุณอ้อยนะคะ ตกใจเลยมาเร็วจังเดี๋ยวมาสั้นๆนะนักเรียนพี่เพิร์บอกความสั้นของคุณติตามีจริงไหมมีจริงสวัสดีนะคะคุณปามนุษยสรานะโค้ชสร้างรวยเยใช้โค้ชอินคุณพุทธิตาใช่ไหมคะคุณต้นอ้อคุณโยธการสวัสดีค่ะ 24ชั่วโมงค่ะเราเจอกันหนึ่งครั้งนะคะถ้าครูไม่มาครูก็จะฝากคอนเทนต์ดีๆไว้ที่หน้าเพจก็มาย้อนอ่านกันนะคะวันไหนครูไม่มาก็ย้อนดูคลิปเก่าๆเอานะคะเกิดวันหนึ่งครูต้องตายไปจากโลกใบนี้ก็แปลว่ามันไม่มีคลิปสดแล้วนะนักเรียนนะสวัสดีคุณจงดลครูแนนด้วยนะคะคุณอิทอิฟที่ซึมเหรอนะคครูอันทีต้องขออภัยด้วยคุณหมอยงคุณนกนะคุณดกแคนาดาโค้ดวิวโค้ดชิชามาดามพิงค์สวัสดีค่ะ อโอเครูเริ่มเลย คุณสิตาเริ่มเลยวันนี้เริ่มเร็วนะคะหนึ่งเพลงอะเบิกบานมากนหน่อยเดี๋ยวเราพิมพ์กันนิดนึงในหานะที่เราเรียนกันทุกวันเลยแล้วเราก็จะมีการส่งการบ้านว่านักเรียนขานักเรียนขานักเรียนขานักเรียนไปเหตุข่าวดีอะไรมาบ้างวันนี้ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนถึงตอนนี้แล้วคุณเห็นข่าวดีอะไรกันบ้างคะคุณขาพิมพมาหน่อยนะคะรายงานผลนิดนึงในการเรียนรู้กับครูสิตาค่ะคอสที่ครูใส่ชุดนอนนะคลิปที่ครูใส่ชุดนอนดีมากนักเรียนต้องไปย้อนเอาเองนะคะเป็นการโปรแกรมจิตแล้วหลายคนก็ดึงด,ดูดการเงินได้อย่างง่ายๆ ใครมาที่หลังก็แล้วแต่นะคะครูไม่รีบนะคะวันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้มีวันได้เรียนสดกับครูอีกตลอดการเลยนะคะครูอาจจะเดทสมอลเล่ e ไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเรานะคะประเบิกบานร่วมกันนะคะวันนี้นะคะครูมาในหัวข้อที่ทําให้พวกเราเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกๆคลิปของครูอะค่ะมันทาให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่แล้วอยู่ที่ใครจะตัดสินใจนะคะวันนี้ครูบอกเราเรื่องการอยากได้ผลลัพธ์เร็วด่วนควรฟังเรื่องนี้นะคะไหนใครที่อยากได้ผลลัพธ์เร็วด่วนพิมพ์บอกครูนิดหนึ่ง ครูเองนะคะเดี๋ยวนะนําตัวสําหรับคนใหม่นะเนื่องจากคนใหม่มาเยอะมากนะคะครูจาเองอดีตนะคะเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดานะคะที่ติดลบ10ล้านเหรือเงินติดตัว20บาทค่ะวุฒิการศึกษามหค่ะผ่านการแต่งงานมาเยอะนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จในสักด้านเลยนะคะเกือบสําเร็จเคยเป็นอดีตอาชีพแรกคือแม่ค้าขายของนะคะที่โลตัสศรีนครินนะคะสมุดประกาศนะคะก็เปิดท้ายเป็นแม่ค้าเป็นงนั้น10กว่าปีนะคะเริ่มสะสมเงินเรื่อยๆนะคะก็เปิดธุรกิจร้านอาหารและสปานลสปาค่ะดวงขึ้นสูง ลง,ลงต่านะคะก็แล้วแต่กระแสจะพัดไปทางไหนนะคะอ่ะก็ถ้าใครบอกเศรษฐกิจดีก็ดีค่ะถ้าใครบอกเศรษฐกิจแย่ก็แย่นะคะก็พึ่งดวงนะคะเชื่อว่าเราไม่ได้เป็นคนลิขิตชีวิตเราฟ้าลิขิตไปแล้วนั่นคือในอดีตคุณสิตาค่ะแล้วก็ติดลบนะคะ10ล้านนะคะหลังจากที่ขึ้นขึ้นลงลงกระดุง้งกระดอนนะคะจนตกต่ําสุดนะมาขายลูกชิ้นอยู่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์นะคะอ่าได้วกกับเพื่อนหน่อยคุณหญิงบอกว่าวันนี้ได้ยอด200,000กว่าค่ะเยี่ยม เยอะมากนะคะใครที่ดูคลิปคุณสิตาดึงดูดนะคะขอเป็นจํานวนเงินก่อนขอเป็นจํานวนเงินใครที่ดึงดูดเงินได้เท่าไหร่พิมพ์นิดนึงเพราะคุณสิตาเขาสายเรียกเงินนะคะคุณสิตามาดึงดูดเงินได้นะคะเดือนแรกหลังจากรู้จากกฎวิทยาศาสตร์นี้แล้วเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจิตใต้สํานึกนะคะสั่งสมองทํางานใหม่จากเมื่อก่อนสั่งสมองทํางาน นี่นี่นี่แล้วก็นี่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 หาเงินได้ใชตดนี่หาเงินได้ใชตดนี่ชีวิตกูมันจะรวยได้จริงหรอว่านั่นแหละอดีตที่เราโปรแกรมกับตัวเราเองค่ะแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดคาสั่งทั้งหมดมันถูกป้อนลงสู่นะคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดนะคือมันสมองและจิตใต้สำนึกของเราเราก็เลยนะคะดึงดูแต่สิ่งแบบนั้นอะเข้ามาในชีวิตเรารู้ใช่ไหมคะเราไม่รู้ใช่ไหมคะทั้งรู้และไม่รู้นะคะมีคนไม่รู้ด้วยนะคะแล้วก็มีคนที่รู้ด้วย คุณสิตาพอมาตื่นรู้เรื่องนี้ใครมาใหม่ไปดูคลิปนิวรอนไปดูคนดังขอโชว์นะคะไปดูภาพยนตร์เดอะซีครินะคะว่าคุณสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรดูมาหากรรมยี่สิเอ็ดบันด้วยดูไปเรียนไปทําไปเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตทุกคนนะคะมันอยู่ที่เวลาคุณเจอทางลัดแล้วคุณจะกระโดดทําหรือว่าคุณจะแค่ชิวๆว่ามึงก็แล้วแต่นะคะ ครูเองเมื่อเจอทางรระดับโลกนี้เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เราพูดกับตัวเองหรือภาษาที่เราพูดกับตัวเองมาทั้งหมดมันเป็นภาษาแห่งความล้มเหลวมันเป็นภาษาแห่งความล้มเหลวค่ะภาษาแห่งความล้มเหลววันนี้สิ่งที่ครูบอกเราก่อนเท่านี้เราอยากจะประสบความสําเร็จเร่งด่วนภาษาเราอะนำเราสู่ความสําเร็จหรือเปล่าเช็คที่ภาษาก่อนสามสี่วันนี้ครูสตาพูดเรื่องภาษาเยอะมากเพราะครูเห็นหลายคนค่ะพิมพ์หครูุยมากครู่าหนูอยากประสบความสำเร็จนะคะแต่ ไม่รู้จะทํายังไงดีค่ะมองหาทางออกไม่มีภาษาสั่งตัวเองไม่เจอทางออกโคูคาหนูสําเร็จนะคะแต่ว่าสําเร็จเรื่องเล็กๆค่ะเรื่องใหญ่ๆทำไม่ได้เลยภาษาสั่งให้ตัวเองสําเร็จแค่เรื่องจิบๆสอนป่าจะฉีกถึงรูตูนักเรียนคะใครมาใหม่ไม่ต้องตกใจนะลูกคุสิตานะคะมีหลายเวอร์ชั่นนะคะเออไปเจอคุสิตาภาคอนุวาลก็เจอเรียบร้อยเรียบร้อยน่ารักน่ารักจมูกจีบหน่อยนะคะไปเจอองค์แบบว่าองค์แบบว่า พรวงไส้นะคะลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเร็วนะคะองนะคะเขาเรียกอะไรคว้านท้องนะเอาไส้เสียออกนะเอาเอาไส้ใหม่ให้สว่างเข้าไปนะคะก็จะนะทำให้เราได้ตื่นรู้เร็วคนละแบบกันแต่จิตทั้งหมดตั้งใจให้พวกเราตื่นรู้วันนี้ลองถามตัวเองว่าไอ้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเร็วเนี่ยภาษาเราอ่ะมันพาเราสู่การประสบความสำเร็จหรือเปล่านี่วันนี้นะคะสฟลาวได้8,550บาทค่ะเยี่ยมใครดึงดูดเท่าไหร่พิมานะเพื่อนจะได้ดูไป ร้อยละเก้าสิบของคนที่ไม่รู้ว่าภาษามีอิทธิพลกับชีวิตคุณคุสิตาสอนมาน่าจะเจ็ดวันแล้วนะคะเจ็ดวันนี้ที่พูดเรื่องเกี่ยวกับภาษาเยอะมากนะคะเจ็ดวันละที่พูดเกี่ยวกับภาษาแห่งความมั่งคัง่งแห่งความร่ารวยซึ่งร้อยละเก้าสิบไม่พูดจริงป่ะอยากจะสําเร็จเร็วอาความสําเร็จของเราประกอบด้วยอะไรคะการงานการเงินใช่ป่ะความสำเร็จของเราการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันทึนสู่สังคมใช่ปะ่ะถามตัวเองดิตอนนี้ฉุกเฉินอะไรสุด ตอนนี้ต้องการได้อะไรสุดพิมพ์บอกครูอาเร็วจะได้ช่วยนะคะเวลามีจํากัดเรเร็วนักเรียนเร็วอ่ะวันนี้ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ไอ้สิ่งที่เราต้องการเร็วๆเลยเนี่ยด่วนๆเลยคือเรื่องอะไรกันเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมพิมพ์บอกครูครูจะได้ช่วยเราได้และมาเช็คกันหน่อยว่าภาษาที่เราทําให้ตัวเองสําเร็จช้ามันมีอะไรบ้างจะได้ดึงมันออกนักเรียนขานะคะ เสี้ยนมาเตมตัมตรงไหนก็ดึงเสี huh. ้ยนมันออกตรงนั้นแหละค่ะนะฮะอ่ะมาเข้ามาค่ะจวงไม่ต้องลำไยค่ะมาภาษาที่นำพาความมั่งคั่งร่ำรวยของเรารวยเงินรวยงานรวยกะรท่านรวยน้ำใจรวยการแหม่งปันรวยแม่งทุกด้านของชีวิตแต่วันนี้ครูให้เรายกมาหนึ่งเรื่องก่อนเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ดูต้องการฉุกเฉินค่ะแม่ขาแต่ว่ามันยังแบบว่ายังไม่สักเซสค่ะแม่ขามันยังสําเร็จช้าอยู่ค่ะครูขาช่วยหนูหน่อยอ่ะเรื่องอะไรพิมา พักการเงิน,นะค่ะแม่เงินครับอ่าส่วนใหญ่เงินเหรอเงินค่ะเงินค่ะเงินค่ะอธตษามนิดนึงค่ะคนที่พิมพ์ว่าเงินนะคะทำงานอะไรอยู่คะทำงานที่สามารถรวยได้หรืองานที่สามารถนะคะเติบโต,ต,ตแบบคันบันไดายูโน่งานแบบคันบันไดาคือย,อยังไรปีหนึ่งคืนห้าร้อยปีหนึ่งคืนพันหนึ่งปีหนึ่งคืนสามพันห้าพันบางปีขึ้นเป็นหมื่นนะคะแล้วแต่อ่า การเงินอาถามก่อนว่าต้องการการเงินงานที่ทําอยู่รวยได้ไหมพิมพ์ค่ะการเงินโอ้ลูกศิษย์คุติตาต้องการการเงินเยอะมากหน้าจับนะคะใส่โซ่นะคะแบบเย็นนะคะแล้วก็โดนเคียนเครียดเคียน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 นะคะแล้วก็น้ำเกลือสาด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 นะคะแล้วก็เอานะคะโซ่แทะกุญแจมือเทียนไขนะคะสาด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 นะคะในฐานะที่ เรียนรู้กับครูสิตามาเยอะนะคะคุณจะขาดแคลน,นการเงินนะคะบ่งบอกถึงการทําการบ้านเป็นอย่างดีบ่งบอกถึงการที่เรียนปุ๊บทำปบภายใน24ชั่วโมงบ่งบอกถึงการเรียนต่อเนื่อสม่ําเสมอบ่งบอกถึงการมีซิกแพคด้านการเงินที่ฟีบแบลนแลเกินนะคะอีจวงครูสิตาสี่ปีโปรแกรมด้านดีมาตลอด สมทรงเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกกดอินกดเอาผีเข้าผีออกเรียนบ้างไม่เรียนบ้างเอาวันช่วงนี้กูแย่ว่าไปดูครูสิตาหน่อยช่วงนี้ไม่เห็นมีครูอะไรเขาสอนเลยเออไปดูครูสิตาแล้วกันแก้ขัดนั่นนั่นมันเป็นตัวอ,อย่างไรนเป็นตัวอ,อย่างไรเราอะ่ะเอโอโอ้โหกล้ามเดีื้อจะสร้างไม่ทันได้สร้างเลยทําตัวเองหรือเปล่าทําตัวเองหรือเปล่าหนวอ,อืะยังไงอาการไหนบอกหมอสิเรียนมาเหม่อเป่าเราอ่ะทําก่อนยีิบสี่ชั่วโมงเปล่า ทำตลอดเปล่าอยากสำเร็จก็สำเร็จบอก้ายแล้วซ้ายเลยเปล่าหรือเฮ้้ายใช่หรอจริงเปล่าหัวยังไงอาการไหนบอกหมอสิเฮองานที่ทำรวยได้ค่ะแม่ไอ้อออออจักรกจีวะ่ะเอองานที่ทำรวยได้แต่ใจมึงละโลกใจมึงละโลกคามอนเบบีเฮลโลเตื่นคะ่ะลุกขึ้นมาคะ่ะงานที่ทำรวยได้แต่ใจมึงละคะใจมึงเชื่อว่างานที่ทำรวยหรือเปล่าล่ะคะลูกค้า เออแล้วเวลาคุณจะตาบอกซ้ายไปซ้ายหรือเปล่าเรียนตลอดเปล่าเรียนแล้วทำทันทีเปล่าอ่ายอมรับอย่ากโกหกแช่งนะคะใครกโกหกแช่งนะคะไม่ต้องเห็นหน้ากันดูแค่ตัวอักษรบ่งบอกถึงพลังงานความบบอบางและพริ้วไหวทางด้านกล้ามเนื้อของการเงินและการงาน หมอดูที่แม่นที่สุดครูจิตาเลยบอกได้ตามตรงอ่านชื่อรู้สึกถึงการเรียนรู้สามทุ่มครูจิตามากุไลสดดีกว่าขี้เกียรเรียนเลยเวลิกเกิดแล้วแต่มึงอยากจะประสบความสำเร็จด,ด้านดีกล้ามเนื้อด้านดีมึงอ่อนปวกเปียกปอแปรมากเลยโดนลมนีตีนะนะลมพัดนี่กระพพอยิ่งกว่ามานายนีน่ยลลลลลเล็วเหลือเกิน ก้ามเนื้อด้านดีไม่มีเลยอยากมีผลลัพธ์เร็วงงไหมอะ่ะงงไหมยนะงงไหมงงไหมยอะงงตัวเองไหมล่กฮะแม่รู้แม่เห็นเออไม่ต้องรอแท้ทิดาพยากรเลยอ่านชื่อทุกวันมาปับ๊บบางคนมาคกูทักก็เฉยสบายใจแล้วครูเห็นกูแล้วก็ออกกับกิรสมดีงงมาก <c oughs> <c oughs> สัมภเวสีเป็นโรคไอ้นี่คังชื่อลิซึมคือต้องโดนคังชื่อพคขังชื่อแล้วแบบฟินนั่นเลย <c oughs> บอกบอกเลยคนเรียนแล้วมีผลลัพธ์มันเป็นยังไงแม่มันเรียนแล้วมันพิมพ์มันตอบโต้มันมีปาิาจยาเอ้ยมันมีแบบจูมจชาเลนดูมชาเลนดูมันจะแบบพิมพ์ตอบโต้เหมือนครูกับเขาคุยกันสองคนไอเนี้ยแม่งจะเปลี่ยนขึ้นไอพวกไม่เปลี่ยนขึ้นเป็นงไงแม่ในนะมึงเอ้ยเดนะี๋ยวค่อยไปย้อนครูขาย้อนนะเอา้า แม่ทูนกระมอมแม่อภิมหาเศรษฐีแม่ราณีสีสวรรค์แม่สมบัติพัสสถานเพิ่มพูนแม่ทวีคูณทางด้านผลลัพธ์ตั้งใจหรือกอนให้นมลูกไปให้นมผัวไปฟังคุณสิตาไปอนลดลดสอนทางรัฐประสบความสำเร็จความตั้งใจเท่าหางตุนคิมิโกอะมด ความตั้งใจตัต้มตในการเรียนหนึ่งวันเจอครูอีกเจ็ดวันหยุดครูโอ้ยขณะที่คนสอนสม่ำเสมอคนเรียนนี่โอ้โหปอแปอดแปอแอดปอแปปอแปปอเปียกปอเปียกโอ้ยแค่นี้ก็บอกๆอกแล้วจะมาเอาผลลัพบวัยอะไรล่ะลูกเรียนยังไม่เรียนเลยทางรัฐเขาสอนคุณจะไปปลาหิิมพานไปเอาสมบัติมึงไม่เรียนรู้เส้นทางเลยไม่รู้เลยไปเอง ฮะไม่ถามเลยหรอไม่ถามพ่านบุญเอยหรอเขาไปไมาอย่างไงโอ๊ยงงใจว่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ไปไปเดี๋ยวก็เจอเองไปหิมาพผ่านอันตรายนะไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกก็เราถึงลวตายตายเองนะ<อ>เกิดปัจจัยขึ้นมาในการใช้ชีวิตในนั้นมีสิสารสัตว์ปีศาจเด็กก็ไม่ลาหรอกเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเราก็เก่งเองนั่นละละละ,ละชอบคําทางซะด้วยกล้าเนื้อด้านดีสร้างทุกวันแล้วทาทุกวันนะเปล่า ทุกวันทำไมดึงดูดเงินไม่ได้ภาษาทางการงานการเงินเป็นอย่างไรมีต่อมไหนไปเบรกมันอยู่เช่นทำอยู่นะวันหนึ่งเราจะสำเร็จหรือองค์กรของคุณปลูกฝังว่าคุณจะสำเร็จภายในสปี5้ปีเปียีปีคุณได้ยินอะไรมาข้อความบางอย่างที่มันส่งตรงเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณในอาชีพการงานของคุณคุณได้ยินมันว่าอะไรงานคุณจะใช้เวลาสำเร็จเท่าไหร่พิมพ์บอกครู มันเป็นส่วนสําคัญในจิตใต้สำนึกของคุณมากค่ะถ้าคุณได้ยินรุ่นพี่คุณบอกว่าสามปีห้าปีเจ็ดปีขั้นต่านะคะไม่ใช่ขั้นเร็วสุดคุณจะไปได้แบบเขานั่นเร็วสุดแล้วสามปีห้าปีเจ็ดปีเข้าใจไหมคะงานที่คุณทําคนสําเร็จใช้เวลากี่ปีมันเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละคือภาษาทางการงานของคุณอัตโนมัติ คุณอยากสําเร็จเร็วงานที่คุณทําคนสําเร็จเร็วที่สุดใช้เวลาเท่าไหร่คุณเร็วสุดก็ได้เท่าเขาแหละค่ะโอแม่เขาขึ้นพออตอนอายุห้าสิบแปดเออนั่นแหละอนาคตเราโอแม่เขาเป็นเจ้านายตอนอายุห้าสิบสี่เออนั่นแหละอนาคตมึงวันนี้ งานไม่ดีเงินไม่มาเห็นด้วยเปล่างานไม่ดีเงินไม่มา,า,มา,มมาคู้ขายอยากสําเร็จเร็วตอนนี้หลายคนตอบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเงินเยอะเงินมันมาจากงานแล้วงานดีมาจากอะไรมึงรักในสิ่งที่ทาอยากสําเร็จเร็วรักงานที่ทําได้ยังภาษาทางการเงินที่คุณได้ยินอันนี้ครูช่วยไม่ได้เพราะอาชีพคุณคุณเลือกเองคุณได้ยินคนสําเร็จ ที่คุณอยากจะเป็นเหมือนเขาวันหนึ่งคุณจะต้องเป็นตำแหน่งเขาเขาใช้เวลาเท่าไหร่นั่นแหละคุณถูกโปรแกรมเรียบร้อยหนูจะแก้โปรแกรมยังไงแก้ไม่ได้เพราะพื้นฐานอาชีพแต่ละอาชีพความสําเร็จไม่เท่ากันก็คุณเดินในสายงานไหนคุณก็ต้องสําเร็จแบบนั้นโอเคปะคุณเดินในสายงานไหนคุณก็ต้องสําเร็จแบบนั้นเขาใช้เวลาเท่าไหร่ใครคือไอดอลคุณทุกอย่างมันถูกโปรแกรมในหัวคุณหมดถ้าไอดอลคุณใช้เวลาสองปีคุณก็สาเร็จในสองปี งานที่ทําคุณจะมีโมเดลของคุณใ, you, ในงานที่คุณทําคุณนึกออกใช่ไหมคะ so คุณนึกถึงรุ่นพี่คุณก่อนตอนนี้คุณทํางานอะไรอยู่คุณนึกถึงรุ่นพี่ที่เป็นไอดอลของคุณก่อนคุณทํางานอะไรอยู่คุณเป็นช่างกล้องคุณอยากเป็นช่างกล้องมืออาชีพช่างกล้องมืออาชีพใช้เวลาประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็คือคนที่คุณส่องเขาอะเขาใช้เวลาเท่าไหร่นั่นแหละคืออนาคตคุณนั่นแหละคือรุ่นพี่ของคุณนั่นแหละคือรุ่นพี่ของคุณบางคนทํางานเสริมค่ะ ถ้าคุณพูดว่ามันเป็นงานเสริมภาษาคุณบอกว่ามันคืองานเสริมมันไม่มีทางมีรายได้เกินงานหลักค่ะแต่ถ้าคุณบอกมันคืองานสร้างชีวิตและคุณทํางานสร้างชีวิตด้วยหัวใจแห่งความรักมากกว่าหรือเท่ากันกับงานประจําของคุณคุณมีโอกาสรวยค่ะแต่ถ้าคุณใช้ความอยากในการดําเนินงานเสริมที่จะทําเป็นงานสร้างชีวิตความอยากนะไม่มีทางรวยค่ะทําไมจึงเป็นเช่นนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากค่ะ ในจิตใต้สานึกเรามันแยกแยะออกค่ะอยากแปลว่าไม่มีแปลว่าขาดแขนแต่ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถเป็นได้จิตใต้สานึกมันแยกแยะได้ว่าอันนี้เขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้เขาเชื่อไปแล้วว่ามันได้มาเรียบร้อยเขาจะดึงดูดมาเขาจะทําคําสั่งตามสิ่งที่เราให้คําพูดเปนเอกไปก็คือภาษาของเราภาษาที่เราพูดเป็นไปไม่ได้ค่ะคุณอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ คุณไม่รักในสิ่งที่ทําคุณทํางานไปด้วยความชินชาไม่ตื่นเต้นไม่ได้รู้สึกถึงพลังงานาเออราเสือ่อหอเหี่ยวปอดแปดแล้วอยากสําเร็จร่ำรวยโนเวคุณไม่เคยเห็นคนที่ทํางานด้วยความเช้าชามเย็นชามแล้วจะสาเร็จจริงๆเว้ยอย่อยางมากก็แค่ได้เงินเดือนถูๆไถๆไปและเงินที่หาได้ไม่เคยเหลือเก็บไม่เคยเหลือกินทําไมคะเพราะตอนคุณออกไปหาเงินคุณออกไปทํางานคุณไม่ได้ทํามันด้วยความสุข ดังนั้นจิตได้สํานึกรู้ว่าคุณไปทํางานคุณไม่มีความสุขถ้าแปลว่าการหาเงินของคุณคุณไม่มีความสุขจิตใต้สํานึกสั่งการเลยค่ะเขาไม่มีความสุขในการหาเงินนะดังนั้นถ้าเขาได้เงินมาเอาเงินออกไปจิตใต้สํานึกแม่งสั่งการทั้งหมดอยากรู้ไปดูคลิปนิวรอนเพิ่มอยากรู้ไปดูการทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับน้ําของด็อกเตอร์สักอย่างหนึ่งไปเสิชดูผลึกน้ําจิตได้สํานึกฉลาดกับคุณเยอะต่อให้คุณโกหกขนาดไหนเขาก็รู้ว่านะั่นคือความโกหก สมองมนุษย์ถูกวิจัยมาแล้วว่าฉลาดมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกวันนี้คุณอยากจะสําเร็จเร็วคุณต้องเอาชนะด้วยภาษาของคุณเพื่อโปรแกรมให้กับจิตใต้สานึกรับทราบใหม่ว่าเฮ้ยฉันต้องการสาเร็จเร็วเฮ้ยงานฉันจะสาเร็จเร็วฉันสำเร็จได้ฉันสำเร็จไวคุณจะโปรแกรมมันอย่างไรถ้าคําศัพท์คุณมันไม่มีคําศัพท์ด้านการงานคุณมันไม่มีคําศัพท์ด้านการเงินคุณมันไม่มี คุณโปรแกรมการเงินเยอะมากแต่งานของคุณมันมันรวยไม่ได้อ่ะคุณเข้าใจความหมายไหมเช่นงานคุณเงินเดือนสามหมื่นบาทคุณบอกว่าฉันมีรายได้หลักล้านฉันมีรายได้หลักล้านต้องไปดูรุ่นพี่ค่ะว่ารุ่นพี่คุณมีใครได้รายได้เดือนละล้านไหมถ้าไม่มีโปรแกรมไปก็ฟรีค่ะฟรีเพราะสิ่งที่คุณทํามันไม่สอดคล้องมันเป็นไปไม่ได้คุณต้องไปหางานทําที่มีเงินเดือนเดือนละล้านค่ะแล้วคุณถึงจะโปรแกรมมันนั้นอันนั้นถูกต้อง คำศัท์ทางการเงินการงานของเราส่งตรงสู่จิตใต้สำนึกของเราและคีย์สําคัญของมันนะคะในการกระตุ้นความสําเร็จรวดเร็วคืออารมณ์ความรู้สึกของคุณในการโปรแกรมภาษาคําศัพท์ของคุณและอารมณ์ความรู้สึกในการโปรแกรมนั้นต่างจากการพูดธรรมดาที่คุณเคยพูด ส่วนใหญ่เวลาคุณพูดธรรมดาเรื่องลบๆคุณพูดคุณมีอารมณ์ความรู้สึกแต่เวลาคุณพูดด้านบวกๆคุณจะรู้สึกก็กๆกังเขินๆเพราะคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีคำรู้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้นั่นแหละคือตัวยกเลิกในวันที่ครูอยู่ห้องเช่าครูเข้าใจทฤษฎีนี้และสิ่งที่ครูทําค่ะในวันที่ครูอยู่ห้องเช่าก็จริงครูติดลบสิบล้านก็จริงเจ้าหนี้ยังมาทวงเงินก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่ครูเป็นค่ะครูอ,อนุญาตให้ตัวเองแม่งมั กูเปิดรับการเงินทุกทิศทุกทางเปิดรับการเงินเปิดการไหลของเงินทุกทิศทุกทางฉันโคตรโชคดีฉันมีเงินทองไหลมาเท,ทมาและเวลาครูคพูดนะฮะเวลาครูพูดครูไม่ได้รู้สึกว่ากูไม่มีไม่ครูรู้สึกว่าเงินแม่งวิ่งเข้ามาหาเราในความรู้สึกของเราใครเป็นคนจินตนาการเราดูโทรศัพท์เห็นเงินสุดยอดเลยเงินทองไหลมาเทมาหาฉันสนักเงินเงินหลักฉันพูดแต่สิ่งที่ดีๆและพูดไปรู้สึกไปสัมผัสไปพูดไปรู้สึกไปสัมผัสไป ถ้าคุณอยากจะสําเร็จเร็วแล้วคุณป่าสจากการสัมผัสมาช้าค่ะคูให้ขีแพงนะอยากสําเร็จเร็วเรียนรู้กับคนสําเร็จจริงคาศัท์ทางการเงินได้เปล่าภาษาได้เปล่าความรู้สึกได้เปล่ามีการสัมผัสหรือเปล่าเวลาคุณขอบคุณสมองของคุณคุณแตกหรือเปล่าเวลาคุณขอบคุณร่างกายของคุณคุณกอดหรือเปล่าเวลาคุณบอกว่าปากคุณวาจาประกาสิ์อ่ะพูดอะไรแล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณได้เคยสัมผัสเขาหรือเปล่า เวลาคุณอยากจะได้เงินเยอะๆคุณปิ้นแบงค์ออกมาเขาจริงแล้วคุณรู้สึกว่านั่นคือแบงค์ปลอมหรือคุณรู้สึกว่านั่นคือของจริงและคุณสัมผัสเขาแล้วรู้สึกว่าเนี่ยฉันคู่ควรคุณมีการสัมผัสเพื่อโปรแกรมเข้าจิตใต้สำนึกหรือเปล่าว่าเนี่ยคือของกูและนี่คือของจริงคุณดูรูปบ้านรูปรถแล้วคุณรู้สึกหวังว่า ณสัมผัสคุณได้กลิ่นคุณได้ยินเสียงเลยวป่าเวลาเงินมันนับเนี่ยคุณเคยไหมตอนที่ครูลำบากนะคะครูไปที่แบงค์ทุกวันเลยค่ะตอนที่ครูยังจนอยู่ครูไปที่แบงก์ทุกวันไปทําอะไรคะไปฟังเสียงแบงค์เวลาคนเอาเงินไปฝากธนาคารนะเขาจะเปิดเสียงแบงค์เนี่ยอยฟินเนลเล่เอาเลยแบบนี้เลย แล้วเวลาครูไปมันก็จะมีคนที่บางคนเขาเอาเงินไปฝากแสนหนึ่งหมืน่นหนึ่งแล้วแต่ค่ะซึ่งเราไม่มีเงินในตอนเริ่มต้นถูกไมหมคะเราไปอาศัยเสียงคนอื่นเขาสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูไปฟังค่ะแล้วครูก็ไปยืนนะคะถ้าเป็นเขียนฝากเงินค่ะเขียนฝากไปฝากมาปัจจุบันนะคะฝากจนนับไม่ถ้วนเลยเดี๋ยวครูจะให้เราฟังเสียงเงิน Gracias.